ครับสวัสดีครับพบกับก้าวอีกครั้งใน อี พี ที่สองนะครับ วันนี้มาเล่นต่อในจาก part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินกันต่อไปเลยนะครับผม โอ้ โอ้ นี่ผมตกมาแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยว ผมว่าผมไปปิด เสียง อ่า มันปิดไม่ได้เหรอ งั้นผมต้องเบาเสียงเอาเนาะ โอเค นะครับผม มาต่อกันที่ part นี้ อะไรเนี่ย บันได ลงทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีทางไป <laughs> ผมลงมาทำอะไรเนี่ย สงสัยนะ อ๋อ <laughs> ผมว่าน่าจะให้โดดนะ พร้อมโดด จึ๊บ รอดไปได้หนึ่งครับ จึ๊บ เรียบร้อยครับ อ๋อ อันนี้น่าจะมุกเดียวกันนะ อืม ไปทางนี้ด้วยกัน โดดไป ชูมือ <laughs> อีฮูมันเท่ดีนะ นี่ มีนี่ให้ด้วยนะ แต่ผมไม่เก็บดีกว่า เพราะว่าน่าจะเป็น tutorial นะ เดี๋ยวผมจะโดดอ้อม จึ๊บ โดดไปอีก อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว โอ้โห ทาง เหลือมือเดียวแล้ว <laughs> จะไปแบบ ไวๆนะครับผม เอ้า ลวงจนได้ โธ่ มัวแต่คุย <laughs> อืม ไปแบบรอบเดียวผ่านสักหน่อยนะ เดี๋ยว ขึ้นไม่ได้ละ <laughs> คือแบบ อืม แล้วก็ผมก็จะเดินอ้อมเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวมากระโดดทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็โดดไปนะครับผม เฮ้ย โดดไป ไม่ร่วง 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 จังหวะนี้ไม่ร่วงนะครับผม โดดไป อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ โดดไป โอ้ ถ้ามันร่วงอันท้ายนี่ก็ว่าไงอยู่นะ นี่ไงเจอแล้วครับผม อุ้ย ตกใจ
Climbing.
แป๊บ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 
To fall properly,
You need to get high. This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something above their situation.
แป๊บแป๊บ
Climbing is as easy as doing yoga. The major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly. Let's bring it down. Raise your hands.
อ๋อจะสอนการปีนนะ
Inhale, optional.
ให้นะครับ ผม
Approach the obstacle. Lower your hands, grabbing the obstacle. Keep lowering your arms to pull yourself up.
อ๋อ
Walk forward as you release your hands. Hand release timing is crucial.
ก็ไปนะ
Releasing too early.
โอเค
you're too late.
จะเป็นการสอนนะครับผม ยังไงเนี่ย แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ต่อ อึ๊บ
Climbing higher, getting higher, to jump.
โอเค มันสูงไปเพราะฉะนั้นต้องยูมือขึ้นแล้วก็โดด โอ้โหยากยาก ชูมือไม่เกาะแล้วมือเนี่ย มือ ทางไงดีวะเนี่ย ทางนี้แล้วกันอุ้ยอุ้ยปีนไวได้ ปีนได้รับเดียว โอ้ จะปีนได้แล้วนะ อีกนิดนี่ดูตรงนี้ ทีเดียวครับผมทีเดียว นี้เราก็ไปทางนู้นเหรอ อืมน่าจะขึ้นไปทางนู้นน่ะ เราปีนไปก่อน ชึบ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนไม่ได้นี่เราต้องดันนี่มาก่อน ดันมา โอ้โห อุ้ยอุ้ยเกือบโดน เกือบโดนทับแล้ว ต้องปีนอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นร่องอะไรวะผมอยากรู้จัง อ๋อใช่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 ปีนอันนี้ แล้วก็ปีนเสี้ยวนี้ต่อเออเสี้ยวโอเคผมปีนขึ้นไปแล้วแล้วก็ปีนอันนี้ต่อ เชฟโอเคถูกต้องแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวต้องได้ก่อนพอผมหาเหลี่ยมเหมือนเหลี่ยมนี้ยาวมากโอเค ต่อไปโยโฮ คุยครับผม อันนี้เป็นทางเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องหาเหลี่ยมก่อน ปึ๊บ เสียวอ่ะ เสียวตกมาก อ๋ออันนี้น่าจะตกถึงนะ <laughs> โคตรเสียวเลย อันนี้อะไรเนี่ย ทางรถไฟ อืม นี่อะไร นะ เป็นทางนู้นเหรอ เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องโดดไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ อืมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ทางรถไฟมัน ผมต้องโดดทางนี้เหรอ เฮ้ยเท่ดีว่ะ จึ๊บ เดี๋ยวผมต้องไปดันรถไฟ ดันดันดัน มันจะร่วงไหมเนี่ย รถไฟมันจะร่วงไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าร่วง เดี๋ยวนะผมต้องมาอ้าว อืม <laughs> น่าจะอ๋อมันเหมือนแบบ เป็น ที่โยกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยใช่ใช่ อ๋อผมน่าจะต้องเดินไปตรงนู้นแล้วก็โดดเกาะใช่ไหม เดินไปวิ่งไป มันร่วงอะมันร่วงมันร่วงมันร่วงก็โอ้โหเหยียบ ต้อง โอ้ อย่าลนอย่าลน ขึ้นได้แล้วดีใจ อึ๊บ โอเค นี่แหละครับผม <laughs> ผมจะโดดถึงไหม จึ๊บ <laughs> ซุปเปอร์แมน ยังไงอะ <laughs> ต้องปล่อยปะ มันขึ้นยังไงอะ เฮ้ย ผมกด จริงๆผมกดโดดแล้ว ไม่ได้ งั้น โอ้โห ผมจะเป็นซูเปอร์แมน เอื้อ เอาใหม่ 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 นี่ อันนี้ต้องเหลี่ยมไหนเนี่ย เหลี่ยมนี้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหน้าก่อน ไกลๆเลย ตกไหมเนี่ย โอ้ เกือบตก ไป เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว โอ้โห มือเดียวเกาะทำไม มันติดแขนเนี่ย อ่ะ อ่ะ เพิ่งได้ ยากมากเลย อุตส่าห์ดันสุดแล้วนะ ทำไม เมื่อกี้มันได้แล้ว แต่มันผิดองศาไปนิดนึงนะ เอ้ย เอ้ย อันนี้ ยังไง เฮ้ย มันก็ โอเค โอ้ กว่าจะได้ เอ้ย จะตก มันต้องขึ้นอย่างนี้ปะ โอเคครับผม อืม ง่ายๆครับ เรื่องจิ๊บๆครับแค่นี้ โอ้โห ปีนอะไรก็ไม่รู้ เตรียมทำด่านมันยากกว่านี้หน่อย แค่นี้มันง่ายเกินไปครับผม <laughs> ขนาดง่ายผมกี่รอบมาสามสี่รอบ โอเค ยกมือครับ จะไปอะไรเนี่ย ประตู มีประตูเหรอเนี่ย แล้วก็ป้าย อ้าว ต้องดัน เราต้องดึง <laughs> ไม่ให้ดันแต่ดึง เฮ้ย โซฟาคุ้นๆ ผมขอค้นโซฟาก่อน เนี่ย ไม่ต้องให้ อุ้ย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  ถ้าผมตกไปจะเป็นไงวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันในด่านต่อไปนะครับผม เฮ้ย อุ้ย ตกใจ ไก่บิน ไก่ดำ ไก่ไหม้ ไก่อะไรก็ไม่รู้ ไก่ไหม้นะ ซุปเปอร์แมนต่อนะครับผม โอ้โห <laughs> ท่านอน น่ารัก ท่านอนน่ารักมากเลย เอาไม้ออกดึง อือหือ อืม อ่ะ เดี๋ยวนะผม แล้วผมจะ <laughs> สุดยอด เอ๊ะ นี่ เปิดประตูให้เรียบร้อยนะผม เปิดประตูเรียบร้อย นี่ นี่เป็นไง นี่อะไรเนี่ย มันเหรอ โอ้โคตรเท่ น่าจะลอยกำแพงให้พังไปเลยมั้ง มันไม่พังอ่ะ เฮ้ยมันพังแล้ว ขอลองหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเคพังแล้ว <laughs> หมดเกลี้ยงเลย โอเค ประตูนี้เปิดยังไง เดี๋ยวนะมันเปิดไม่ได้อะเฮ้ย เปิดไม่ได้ทำไงอะ อ๋อนี่กระจกนี่อะ <coughs> กระจก นี่โอ้ยน่าทำลายข้าวของ ผมยกไปด้วยดีกว่านะเผื่อมันต้องทำอะไรทราบ น่าจะไม่ต้องใช้ปะน่าจะใช้แค่นี้แหละ <laughs> ชึบโอเคเราได้ลุยทางเลย ชึบ เละตุ้มเป๊ะหมด โอ้ขึ้นโหลดแล้วโอเคน่าจะใช่ครับผม นี่สีเหมือนกันเลยกำแพง ไปไงเนี่ย ผมต้องขึ้นไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ ชึบแบบนี้อ้าว
Nine.
ซุปแมนครับผม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมน่าจะใช่นะน่าจะต้องเกาะแล้วก็โหนไปฝั่งนู้นนะ ฮึด อย่าไง ก็ว่าใช่ใช่โหนโหน ปึ๊บโอเค นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค บังคับยังไงนะ แอก เออ แตกเรียบร้อย แล้วผมไปไงอ่ะ อืม เอ้าลืมกดโดด ซุปเปอร์แมน โอเคอ๋อมันมันเป็นเทคนิคการข้ามไงขี้เกียจโดดข้ามอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปต่อกันตรงนี้ นี่มีอะไร เอิ่ม โอ้ เป็นไงวะเนี่ย อืมกล่อง กล่องทำอะไรวะ ว่าป่ะ นู่นอ๋อนู่นตรงนู้นที่เหยียบตรงนู้นแล้วผมไปไงเนี่ย นู่นไป นี่ นี่ไม้ไม้ไม้ ยึดดึงออก พับพับ โอเคดีนะผมไม่มีกระโดด แต่ผมจะไปไง ต้องกล่องยังไง อืม น่าจะให้ผมไปก่อนปะ เอากล่องค่อยตามมา โอเค ชุดนี่ นี่ยังไง นี่ยังไง นี่ยังไง
Nice.
นี่ดังปกเลย นี่ไม่ทำอะไร เอ้าหักแล้ว ก็ทุบเข้าไป เออ คนนี้วางไว้ยัง กล่องไปด้วยเผื่อใช้ เอาไม่ให้ใช้เลย โอ้อะไรวะเนี่ย อืม สวิตช์อะไร อ๋อ เอากล่องมันปีนด้วย อะ อ๋อสวิตช์กลับไปนู่น ออกมาก่อน อืม ดึงออกสิ เออ ปึ๊บ เอ้าโยนทิ้งอีกหา อ้าวหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ตกใจหมด อืม ไหน เอาวางดีๆนะ อืมลองดูทำสิปึ๊บ สวย เอากล่องไปอีกอันนึงอ่ะผมว่าน่าจะใช้อันนี้ เอาไปสักอันนึงอ่ะ ฝากกล่องไว้เลย ปึ๊บเอาไว้นี่โอเค นี่อะไรเนี่ย <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องมี ปึ๊บ ผมไม่เอาก็ได้ผมโดดไปเองก็ได้ โอ้โดดไงวะเนี่ย อ๋อง่าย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  ปึ๊บจึ๊บ นี่เป็นไงเป็นไง อ่ามีกล่องนี้มาด้วย ปะ มันปีนยังไงวะ อ๋อปีนได้ปีนได้ นึกว่าปีนไม่ได้ครับผม โอเคเนี่ยได้ละ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปีนใหม่ก่อน <laughs> วิว ปีนยากจัง อย่าเอามาเยอะนะด่านเนี้ย <laughs> อุ้ยโหเกือบตก ไม่เอา ผมอยากปีนขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะโอ้โหดื้อว่ะ เฮ้ย หลุดปีนขึ้นไปสิเออนั่นแหละ นี่อะไรประตูอะไรอ๋อทางออก เฮ้ย เต็มหัว โอ้ โอ้โห เอาไว้ทำอะไร อ๋อกำแพง ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทุบแล้วผมต้องทุบเองหมดเลย จึ๊บ ใช่ใช่ใช่ นี่ยู อู้พัง เต็มหัว อืม ไฟ โน่มาเจอ นี่ผมดันแบบ นับสามสองหนึ่งนะครับผมกำแพงจงแตกนี่ไงด้วยหมัดผม นี่ นี่นะ ใช่ไหม น่าจะโดดไปทางกลาง ก็โดดนี้ปะ ไม่มีแล้วผมขอแหละ มีแต่เอ้ยเหี่ยวร่วงไปแล้ว ไอ้กระจกเนี่ยสงสัยมากเลย โอเคใช่ใช่ผมก็ว่าอยู่ ตกใจนึกว่าด่านนี้ใหญ่มากไม่ใช่ครับด่านนี้รวม แต่กล่องอยู่ไหนกัน อ๋อนั่นไงกล่อง ทำไง หรือว่า โดดไปข้ามไปเอง โอเค ติดซี่ โง่ตามที่คิดไปเป๊ะ แล้วผมก็เดินปุ๊บปุ๊บไป ปุ๊บไป หัวแตก ดังไม่มีแล้วเนี่ยดังแมปหมดแล้วเนี่ยส่วนประตู โอเค ประตูกระจก ลงมานี่ อุ้ยกระจกแตกขอโทษขอโทษขอโทษ อืมฝาก ไปด้วย เฮ้ยร่วงไปแล้วผมอะ กล่องอะ กล่องยังอยู่ จึ๊บ เอ้าวางเบาๆสิ อืมเหมือนเหมือนพาร์ทที่แล้ว อะไรเนี่ย What is this อืม มันไม่สุดแมปเป็นประเด็นเนี่ยนี่อะไร น่าถอยหลัง โอเคนี่อะไรไม่รู้ อืม เหมือนจะต้อง โอ้มีอะไรต้องมีอะไรแน่นอน อืม อืมตกใจ นี่แหละ ไฟมันเพราะอะไร มีอะไรตรงนี้ มีอะไร อืมอ๋อ อ๋อเลย <laughs> ไม่ถึง ทำไม ผมโดดไปเลยได้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นทางสูง ลองลองลองต้องลอง เออแล้วทำไว้ทำไม นี่โดดไปแล้ว โดดไปโดดไป นี่ จึ๊บ โอเคสวย นี่อะไร อ๋อกล่องอยู่นี่ไงผมก็ว่าอยู่มัน ใช้กล่อง อ๋อทุกทุกทุกแมป จับไว้ให้นิ่งๆกัน มันสายๆอะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจ ปึ๊บ มานี่มานี่ นี่ยังไงคน คนเก่งยกกล่อง ไปไปไป ไม่มันไม่ตกหรอกแต่ผมมันจะตก <laughs> กล่องไม่ตกหรอกครับแต่ผมมันจะตก แล้วก็ลากมา โอ้โหหัวแตก นี่ นี่ เรียบร้อยครับผม อะไรวะเนี่ย อืม น่าจะต้องใช้กระโดด มีปะ โอ้ ครับชีวิตตัวเอง กัน โอ้ อ๋อนี่ได้ละได้ละ ทำไง จะเอา อ๋อ ไป ผมอยากลงไปพร้อมมาเลย โอเคนะครับผม <laughs> นี่อะไรเนี่ย ลงมา เดี๋ยว มีไฟแล้วครับผม โหเป็นลิงเลย ยูฮู ขอขอสักสองรอบ โอเค ขอสักรอบนึง โอ้โหรอบนี้ไปแล้วรอบนี้ไปแล้ว ชึบ อือหือเดี๋ยวกระจกไปด้วยครับผม แล้วกระจกหายอ่ะ โอ้โหแบบนี้ แบบใหม่นะเนี่ย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกัน part หน้านะครับผม อย่าลืมกด subscribe นะครับ